เอ้ยพอแล้วจ้าพี่น้องพอแล้ว เอาแต่ดอกมัน รุ่นนี้พอดีเลยจ้ะสองดอกจ้าแดงขาลายตุ๊กปุ๊ก อีกดอกจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ามื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาตามเมืองเฮ็ดผึ้งแดงขาลายหน่อยเนาะ
ครับผมมาช่วงบ่ายๆครับพี่น้องหมองเฮาเคยเก็บแล้วเนาะแม่ปะหมี่
แม่นจ้ะ
แต่ครับไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับสิมีหน่อยมีหลายออกหน่อยออกหลายปานใดเนาะ
แม่นจ้า
ไปครับ
แดงขาลายจ้ะโอ้ยตุกปุกเลยจ้ะพี่น้อง แดงขาลายจ้า
ดอกหนึงครับ
มาในสวงบ่ายเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เธอพี่อีกไอ้สองสวยๆจ้ะ
คุณบ่ ไปบ่ได้น้ำ
รุ่นนี้พอดีเลยจ้ะ เอื่อยเพิ่น พุ่นเท่าพุ่นอีก พี่อีกจ้ะ โอเค
มันมีแต่น้ำวายเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้ยพอแล้วจ้ะพี่น้องพอแล้ว พอเห็ดละโงกแล้ว
ละโงกเนาะ
จ้ะ ถ้ามาเสากับสิจูมเนาะ
พอดีแล้วพันแต่สะ ตัดเอาเลย
เกียงเสียบเด้อ มาอีกมาอีก เอ้ยเป็นหมูจ้ะพี่น้อง ยังเขียวซ้ายไล่ แม่นอยู่บ่ล่ะแม่น11ดอกอยู่บ่ล่ะ
จังหวะเลยบ่ได้นับ
เอาเฮ็ดตาโลจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่แฮงพี่อีก ดอกนี้บ่ได้
ดอกนี้ครับ
เนาะ ตุกปุกใหญ่แฮงเนาะ เอาแต่ดอกมัน สองดอกจ้าแดงขาลาย อีกสองจ้า ปาดขายาวค่ะ แกงแซ่บจ้ะพี่น้องเฮ็ดสนิท เปิดถึงเลยจ้ะ อีกดอกจ้ะ ว่าเป็นแผ่นเนาะ
ครับผม
จุ่มใหญ่ๆเลยจ้า
งามเนาะ
จ้ะ
ครับ
เอาดอกหน่อยไปนำได้
เอาเลย
นี่คือแค่ สองดอกจ้ะ ตุ๊กปุ๊ก ทองยังเหลืองดีอยู่จ้ะเบิ่งดอกนี้ได้บ่ โอ้ยดอกนี้เป็นจานดาวเทียม
เป็นตะไดแล้ว
<laughs> ดอกหนึงจ้ะ ดอนกระดอนมาใหญ่เป็นได้นำของเฮามานี่เนาะ
แม่นครับ
นี่สองจ้ะเอื่อยกับน้อง ดอกหนึงจ้ะ ดอกหนึงจ้ะ เก่งได้จ้ะ เห็ดตาโลจ้า มีหลายใส่หน่อยเนาะ
แม่นครับ มันสิเกิดเรื่อยๆ
อีกดอกจ้า สองดอกจ้า อุ้ยจุ่ม ตาโล
มีตีนคือกันนะครับน้อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ ตาใหญ่แฮงเนาะ มีแต่ตาใหญ่ๆ ก็ออกเป็นหมู่คือกันเลยจ้ะนี่ เทื่อแรกที่เฮาเก็บจ้ะพี่น้อง อุ้ยงามจ้ะ เต็มกำเลยสองดอก เห็ดของหวานว้าย พี่
ผีครับ
บ่อยากสิเชื่อเนาะจังซี่ก็มีขา โอเค อุ้ยดอกใหญ่ นี่จ้ะพี่น้องอันเพิ่นเป็นดอกแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาไปก่อน หมูใหญ่ ตาก็ใหญ่
ตาโหลมันแม่นตาตีบ
เดี๋ยว
ครับผม ได้บ่
ได้จ้ะ
ได้บ่
ได้อยู่ พูดนี้
ออกเป็นหมู่ครับถ่ายบ่ได้ก็ไม่ลายเนาะครับ
จ้ะ เพิ่นบ่เหยียดขาเด้
บ่มีขาครับ เดี๋ยวครับสองดอกข้างใน แม่มเห็นง่ายอยู่กับเพิ่นโพเนาะ
จ้ะ ตัวนี้บ่เอาเอาพี่
เป็นหมื่นเนาะ
จ้ะ
ใบยากแน่ครับ ดอกนี้ สี่เลย
สามโอ้สี่ มีขามีแข้งคือกันเลย
น้อยเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ ผลอีกดอกนึง
แน่นคือกันเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็มาสรุปผลงานเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ขึ้นมาซองเห็ดผึ้งแดงขาลายเฮาครับพี่น้อง
ถือว่าได้อยู่เนาะ
ครับผม
ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องก็ได้เห็ดละโงกสองหมู่จ้ะ แล้วก็เป็นผึ้งแดงขาลายล้วนๆจ้ะ เก็บเธอแรกจ้ะพี่น้อง
เห็ดตะโลครับ
จ้ะตะมีแต่ตาใหญ่ๆเลยจ้า
ถือว่าได้อยู่เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เก็บเห็ดตะโลตืมครับ ครับผมวันนี้ก็พาพี่น้องเขามาซองเมืองเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะแม่ป้าหมี ก็ถือว่าได้อยู่ครับหากออกบ่หลายเนาะ
จ้ะดอนเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า